สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันกับผมเหมือนเดิมปาล์มสามบาท ห้าบาท กับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมครับที่เชลซีมีโปรแกรมเปิดบ้านพบกับทางเปรสตันนอร์ทเอนนะครับ สัปดาห์นี้ก็เป็นฟุตบอล เอฟ เอ ครับในรอบที่ สาม ครับ จะเล่นกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะโดยมีการถ่ายทอดสดทาง beIN Sport นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับ การแถลงข่าวของ Poch ล่าสุดว่าอย่างไรกันบ้าง รวมไปถึง line up ที่คาดว่าจะลงสนามติดตามทั้งหมดได้ในคลิปนี้นะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนนะฮะ ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาเรดเลมอนโซดาแล้วก็ล่าสุดบ๊วยเลมอนโซดากระป๋องสีเขียวนะครับ ใครดูฟุตบอลและอยากสดชื่นตลอดทั้ง เก้าสิบ นาที ก็แนะนำเลยฮะ เครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดานะครับ แล้วก็ขอบคุณทางด้านของ Suzuki Swift จี แอล Next ครับ Next to the Edge ครับ ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเกินพิกัดนะครับ รถยนต์ Suzuki Swift นี่ใคร ได้ลองขับแล้วเนี่ย ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมาก ๆ นะฮะ ไปหาดูกันได้เลยครับ ไป test drive กันได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ ไปว่ากันถึงความพร้อมของทางฝั่งเชลซีกันหน่อยนะฮะ ก็ตัวเจ็บที่ยังพักยาวก็น่าจะเป็นพวกริสเจมนะฮะเวสลีย์โฟฟาน่านะครับเอ่อมาร์คูคูเรยาเทโวชาโลบา ล่าสุดก็มีข่าวจะย้ายไปอยู่กับดอร์ทมุนด์ด้วยนะฮะ ข่าวกับบาเยิร์นเนี่ยปฏิเสธไปแล้ว ขณะเดียวกันข่าวดีเล็กน้อยก็คือเบนชิเวลกับคานิชูเวกากลับมาซ้อมแบบเต็มรูปแบบแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่พร้อมในเกมนี้ ขณะที่คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเนี่ยทางโปเชติโน่ก็ออกมาเปิดเผยว่าทางเอ็นคุนคูจะไม่ได้สตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ ก็น่าจะเริ่มจากการเป็นตัวสำรอง แล้วก็จะเป็นโอกาสของอาบาโดโบรยาที่จะได้ลงเล่นตัวจริง ขณะที่เลเวลลาเวียก็ยังเหมือนมีอาการบาดเจ็บจากเกมกับก่อนหน้านี้กับคริสตัลพาเลซนะครับ ก็จะต้องพักไปก็อาจจะกลับมาได้ในอีก สองสาม เกมข้างหน้า ส่วนเบโดเบเดชิลเนี่ยนะฮะทางโปเชติโนอัปเดตครับบอกว่าต้องพักไปอีก หนึ่ง เกม ก็คาดว่าจะกลับมาอีกทีในเกมหน้าก็จะได้เห็นในเกมกับมิดเดิลสเบอร์ในฟุตบอลคาราบาวครับก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้น สิบเอ็ด ตัวจริงของเชลซีน่าจะไม่หนีจากนี้ครับ ประตูเป็นยอเย่เปโตรวิชครับ เกมรับเลวายโควิล เตียโกซิลวา อักเซลดิซาซี่ แล้วก็มาโลกุสโต กลางเนี่ยมีคานอกาลาเกอร์กับมอยเซสไกเซโด แนวรุกราฮิมสเตอร์ลิง โคพาเมอร์ โนนี่มาดูเอเก้ แล้วก็อามาโดโบรยา ถ้าเป็นแบบนี้นี่เท่ากับเชลซีนี่จัดชุดใหญ่ลงเล่นเลยนะครับ แต่ว่าโอ้โหเอาพุ่งตรงนะฮะผมว่า มันดูแบบโหดไปนิดนะครับ ผมว่าอาจจะได้เห็นผู้เล่นสำรองหลายคนถูกส่งลงสนามก็เป็นไปได้นะฮะ ถ้าดูจาก line up เนี่ยตัวสำรองเนี่ยเอียนแมสเทนนะฮะมีข่าวจะย้ายไปดอร์ทมุนด์อาจจะไม่ได้เล่นอัลฟี่กิลคริสครับ คืออีกคนหนึ่งที่น่าจะได้สตาร์ทเป็นตัวจริง อันนี้ผมมองแตกต่างจากฮูสกอร์ผมว่ากิลคริสจะได้เริ่มเล่นจากตำแหน่งแบ็คขวานะครับสำรองก็จะเป็น ทางด้านของมาโลกุสโตไป ขณะเดียวกัน แผงหลังเนี่ยถ้ามีเซอร์ไพรส์ก็คืออัลฟี่กิลคริสกลางเนี่ยผมว่าเราอาจจะได้เห็นเอนโซ ฟ r นเดสได้เรียกความฟิตกลับมานะครับ ก็รอลุ้นว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอังเดรซานโตสก็มีโอกาสหลังจากปล่อยยืมตัวแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จกับฟอเรสต์ก็ได้กลับมานะฮะขณะที่เลสลี่อูโกชุกวูอัปเดตนิดนึงครับพักประมาณ หก สัปดาห์ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เล่นแน่นอน แนวรุกทางเลือกไม่เยอะนะฮะนิโคลัสแจ็กสันไปเล่นกับ ทีมชาติเซเนกัลเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้เพราะฉะนั้นยากมากครับผมว่ามีโอกาสเซอร์ไพรส์มากสุดคือ อัลฟี่กิลคริส อังเดรซานโตสเนี่ยมีโอกาสได้ลงสนามหรือจะเป็นเจ้าหนูเรียวคัสเตอร์ดีนซึ่งผมว่าคัสเตอร์ดีนก็น่าจะสตาร์ทจากการเป็นตัวสำรองนะครับเดวิดวอชิงตันก็น่าจะกัดจากเริ่มจากการเป็นตัวสำรองทางเลือกไม่เยอะครับเชลซีนี่ squad ผมว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงแค่ตำแหน่งหรือสองตำแหน่งเท่านั้นเองประตูโรเบิร์ตซันเชสก็ยังเจ็บแหมจะไปใช้ไอ้ลูคัสเบิร์กสตอมหรือเอ็ดดี้บีชก็เป็นไปไม่ได้เบตติเนลลี่ก็โอกาสยากนะครับส่วนทางเปรสตันเนี่ยนะฮะก็เปรสตันนี่เป็นทีมในระดับแชมเปี้ยนชิพนะฮะก็อยู่ในแชมเปี้ยนชิพลำดับที่สิบสี่ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็จริงๆเนี่ย เปรสตันเป็นทีมเก่าแก่ทีมหนึ่งในฟุตบอลอังกฤษนะครับตัวผู้เล่นช่วงหลังเนี่ยโอ้แทบจะไม่คุ้นกันเลยมีวิลคีนนะครับที่พอได้ยินกันที่เหลือเนี่ยนะมีทางสตอรี่ลินเซแมคแคนนะฮะมิลล่าคือต้องบอกงี้ฮะตัวของเปรสตันนอตเอ็นเนี่ย ทีมส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นนักเตะแบบระดับเกรดไม่ใช่แค่แชมเปี้ยนชิพนะผมว่าระดับเกรดแบบลีกวันยังได้นะครับแล้วก็ห้าเกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นนะสิบเกมหลังเนี่ยชนะแค่สองนะครับพอดูแล้ว เกมนี้เนี่ยถ้าเชลซีไม่ติดประมาทนะฮะแล้วก็เล่นกันแบบ ตั้งใจเล่นก็น่าจะผ่านเปรสตันได้ไม่ยากขณะเดียวกันผมเชียร์นะให้อัลฟี่กิลคริสได้เล่นเป็นตัวจริงแล้วก็เกมนี้ ผมว่ามันจะเป็นเกมที่ไม่อาจจะไม่ได้แฟนเชลซีอาจจะไม่ได้โฟกัสมากบางคนโอ้โหมองว่าเตะดึกเที่ยงคืนครึ่งเนี่ยอาจจะไม่ได้สนใจด้วยซ้ำแต่ ผมอยากให้ ทุกคนสังเกตการเล่นของอามาโดโบรยาเกมแบบนี้จะทำประตูได้ไหมขณะเดียวกันเอนโซความฟิตเป็นยังไงบ้างอัลฟี่กิลคริสถ้าได้สตาร์ทเป็นตัวจริงจะเล่นดีขนาดไหนผมว่า เราน่าจะโฟกัสกับเรื่องนี้มากกว่าส่วน squad อย่างที่บอกครับด้วยความที่เชลซีไม่ได้มีสำรองให้เลือกมากนักอุโกชุกวูก็เจ็บนะฮะชาโลบาก็ไม่ได้อยู่ในแผนแมสเทนก็จะไปดอร์ทมุนด์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไฟบังคับว่าเชลซีจะต้องจัดชุดใหญ่ เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลงเล่นแน่นอนมันก็เลยเป็นไฟบังคับว่าพอผู้เล่นพวกนี้ลงสเตอร์ลิงพาลเมอร์นะฮะมาดูเอเก้นะครับ ไกเซโดซิลวาพอพวกนี้ผู้เล่นพวกนี้ลงอ่ะด้วยคลาสที่มันห่างกับเปรสตันนอตเอ็นเนี่ยผมว่าชัยชนะคงไม่น่ามีปัญหาอะไรคือถามว่ามันมีโอกาสที่จะ สะดุดจนไปถึงการเล่น replay เกมไหมผมว่าคงไม่ขนาดนั้นแล้วก็พุ่งตรงฮะถ้าเสมอในบ้านแล้วต้องไป replay เหนื่อยเกมเนี่ยโอ้โหเป็นความคิดที่แบบโง่มากๆอ่ะควรจะจบให้ได้ในเกมนี้อาจจะเป็นเกมที่ฝืดๆหน่อยชุดใหญ่แต่อาจจะ ความเข้มข้นของเกมอาจจะน้อยเนี่ยไหมฮะนักเตะเชลซีอาจจะไม่ได้เร่งมากนะฮะเพียงแต่ว่าอย่าประมาทไปโดนยิงโป้งป้างขึ้นมาก็เหนื่อยเหมือนกันผมเชื่อว่าเชลซีจะเก็บชัยชนะได้ครับผ่านเข้าสู่รอบสี่ได้แต่ว่าอาจจะเป็นเกมที่นักเตะเชลซีไม่ได้เน้นโฟกัส เร่ง speed เกมมากใส่ energy แบบเต็มมาก นะฮะอาจจะเป็นเกมที่แฟนเชลซีดูแล้วหงุดหงิดก็เป็นไปได้นะคู่นี้ผมว่าเชลซีจะชนะได้ครับอาจจะอยู่ที่สองประตูต่อศูนย์นะไฟบังคับเชลซีชุดใหญ่เจอกับเปรสตันนักเตะ no name ยังไงต้องชนะนะฮะผมว่า สองศูนย์ น่าจะมานะครับอ่ะนี่เป็นทัศนะที่นำมาฝากกันเพื่อนๆว่าเกมนี้ความน่าสนใจอยู่ที่อัลฟี่กิลคริสหรือความน่าสนใจอยู่ที่นักเตะคนไหนรูปเกมจะเป็นแบบไหนนะฮะลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับย้ำอีกครั้งเตะวันเสาร์วันนี้เที่ยงคืนครึ่งอย่าลืมติดตามรับชมกันวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ